ตื่นลุกมาก็ล้างหน้าแปรงฟันนะเจ้า เลาะไร่เลาะสวนเลาะหัวเลาะสวนคือเก่านี่แล้วเนาะ บ่ได้ไปซ้ายนะเจ้า เลาะหัวเลาะสวน หิ้วกระตุกกระตาประมาณนี้ค่อยก็ได้ <laughs> หิ้วกระตาประมาณนี้ มานอยู่เนาะพอได้อยู่ เลาะหัวเลาะคางนี่ก็ได้ นี่ อีกแล้วเจอเห็ดอีกแล้วเจ้า เห็ดตีนแฮดนะเจ้าเนาะ เพื่อนเพื่อนเห็ดตีนแฮด นี่เพื่อนเพื่อน เห็ดตีนแฮด ได้เห็ดตีนแฮด ตีนแฮด ดอกเล็กๆก็เอาเนาะเจ้าเนาะ โอ้ดอนในก็มีเจ้าหมานอยู่มื้อนี้หมานอยู่หมานอยู่เพื่อนหมานอยู่ ก็หมานอยู่ดอกเนาะ เลาะหัวเลาะสวนก็ได้ พอได้กินได้อยู่ นี่เพื่อนเพื่อนดอกงามๆ มีแต่ดอกงามๆเลย กำลังขึ้นพี่น้องกำลังขึ้น เห็ดตีนแฮด เห็ดขอนขาวก็มีได้อยู่ใต้เนาะ เห็ดตีนแฮดนี่ อยากคล้ายกับเห็ดปวกเลยนี่ ตัวมันแน่นๆตีนแน่นๆ ติดมันแน่น ไว้ให้มันใหญ่บ่ดอกนี่เนาะ มันก็สิใหญ่อยู่บ่เนาะ ส่วนหลายก็บ่อยากใหญ่เลยเนาะคนเห็นแล้วนะ มันใกล้แสงแดดหลายก็บ่ใหญ่ นี่มันบังห่มนี่ก็ใหญ่ กำลังออกพี่น้อง ดอกกำลังงามๆอยู่ ก็เห็นประตูแปลกๆนะเจ้า มันลูกชายข่อยมาแต่เช้า ลูกชายข่อยมาเลาะแต่เช้า เขาบ่ปิดเฮ็ดได้ เห็นประตูเปิดอยู่เช้านี่ มาเบิ่งแล้วก็ยังคือเก่าได้เฮ็ดข่อยก็ดี คิดว่าลูกชายมาเก็บแล้วซะดอก อยู่ไหนก็ยังคือเก่า แต่ดอกใหญ่ๆ มันอยู่มืดเนาะเจ้า มันงาม เฮ็ดเวียกก็สิได้อยู่บ่ข่อยก็ดีเนาะ เก็บเฮ็ดก็ซื้อก็ยัง <laughs> หันใจใหญ่ว่าซั่นหันใจใหญ่ว่าโว้อยู่ อ้อมมาข้างนี้ เลาะไปโคนไม้ต่อเด้อพี่น้อง เบิ่งไปน้ำกัน เลาะสวนเศร้ามื้อนี้ สิหมานซ้ำใด เจออีกแล้วพี่น้อง แห้งหวานบักใหญ่มัน โคนนี่แม่นโคนไม้หยังเนาะ เด้พี่น้องมีแต่ดอกงามๆกำลังฮุบฮูฮุบฮู ไม้กอกนี่บัดออกเฮ็ดขาว ไม้กอกนี่บัดออกเฮ็ดขาว